นี่จะเพื่อนๆน่ารับประทานไหมเอ่ยดูสิคะโอ้โห ฉ่ำๆเลยค่ะ ฉ่ำๆเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆค่ะ เข้ากันกับไป ขาหมูพะโล้เนี่ยค่ะ ดูสิคะ ผัก เคียงก็มีคะน้า เห็ดหอม อร่อยมาก อยู่อังกฤษทำได้ขนาดนี้โอเคเลยค่ะ พี่กันว่านะ เพราะว่า ของทุกอย่างอะ วัตถุดิบมันหายากอะค่ะ ต่างประเทศเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆเราไปดู ในครัวกันว่าเรามีวัตถุดิบแล้วก็มีส่วนผสมอะไรกันบ้างนะคะที่เราจะต้องเตรียมทำ ขาหมูพะโล้ของเรานะคะไปกันเลยจ้า ค่ะนี่ก็คือ ส่วนผสมของน้ำพะโล้นะคะพี่กันก็จะมีซอสฝาเขียวซอสซีอิ๊วดำน้ำตาลทรายแดง เกลือ พริกไทยดำแบบว่า บดหยาบนะคะกระเทียมค่ะ ที่อังกฤษพี่กันหารากไม่ได้นะคะพี่กันก็ใช้ก้านเขาเนาะ ป๋วยกั๊ก แล้วก็อบเชยค่ะอันนี้ก็คือส่วนผสมของน้ำพะโล้นะคะ แล้วก็จะมีขาหมูนะคะขาหมู อย่างนี้เลยนะคะไม่ใช่เท้าเขานะคะ ไข่ค่ะ แล้วก็ส่วนผสมของน้ำจิ้มก็จะมีมะนาวพริกนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมด้วยเนาะ กระเทียมแล้วก็จะมีน้ำปลานะคะ ส่วนผสมของน้ำจิ้มแล้วก็นี่ก็คือเครื่องเคียงหลังจากทำนะคะ หลังจากที่เราเสร็จเนาะโอเคค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยนะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะก่อนอื่นเลยนะคะพี่เองก็จะจี่ ขาเขานะคะจี่ ขนนี้พี่กันทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งอย่าลืมค่ะล้างมือให้สะอาดนะคะกันก็ล้างแล้วแต่พี่กันชอบใส่ถุงมือเนาะ กันไม่ชอบ ทอดเขาแบบว่า ในน้ำมันนะคะพี่กันจะจี่เอาเพราะว่าไม่รู้สินะไม่ชอบ แต่ก็ตามสูตรเขาก็ต้องทอดในน้ำมันลึกๆนะคะ แต่พี่กันชอบทำแบบนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องน้ำมันเนาะแต่จีให้หนังเขาแบบว่า สะดุ้งนะคะ เดี๋ยวเรารอสักแป๊บหนึ่งแล้วเราจะกลับเขานะคะ ค่ะพี่กันก็จีได้ประมาณ5 นาทีนะคะ จะได้อย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กลับข้างเขาเนาะ เป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม ปุ๊บ จีแค่แป๊บเดียวค่ะ แล้วก็จะไปพักไว้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พี่กันจะเอาไปพักไว้นะคะ แล้วก็จะไปทำ น้ำซุปต่อเลยนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ นิดเดียว ลืมบอกนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ เอาลงที่ตอนที่บอกว่ามีเครื่องอะไรมั่งนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ นิดนึงค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่ปอยกั๊กค่ะ อบเชยค่ะ กระเทียมค่ะ พริกไทยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ผัดให้หอมค่ะ ใส่น้ำประมาณ2 ลิตรนะคะ แล้วเราก็จะ ทำให้เขาเดือดนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะเมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะซีอิ๊วดำ2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ ก้านผักชี กำน้อยๆค่ะ ประมาณ 20 กรัม เกลือค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ตาลทรายแดง 3 ช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ หอมเลยแหละ ฟุ้งเลย 3 บ้าน 8 บ้าน หอมเครื่องเทศค่ะ หอมปอยกั๊ก หอมอบเชย ผักชีพริกไทย สุดยอดค่ะ สุดยอด ค่ะ พอน้ำมันเดือดแล้วเนาะ เราก็จะใส่ ขาโอ่งของหมูเราลงไปเลยนะคะ ใส่เลย อุ๊ปส์ ค่ะ แล้วพี่กันก็ จะหรี่ไฟให้มาเป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะเราจะตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เราจะตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆจนกว่า หมูเขาจะเริ่มนุ่มนะคะจะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ จ้าระหว่างรอนะคะเราก็มาทำ รอที่ขาหมูเราตุ๋นอยู่นะคะเราก็มาทำน้ำจิ้มกันเลยเนาะใส่กระเทียมกับพริกนะคะลงไปเลยค่ะ ตามค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ บีบมะนาวจ้า กันใส่ลูกหนึ่งนะ พอแล้วล่ะ คิดว่าพอ น้ำปลาจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ด ไปพักไว้นะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะ นี่ค่ะหลังจากที่ตุ๋นขาหมูได้ประมาณชั่วโมงเสร็จๆนะคะน้ำก็จะงวดประมาณนี้เลย ขาก็เกือบจะได้ที่แล้วนะคะแล้วก็จะใส่ไข่ที่ต้มสุก แล้วก็ปอกเปลือกแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เพื่อสีสันของเขาจะได้เป็น คล้ายพะโล้ไข่นะคะ แล้วก็จะ ให้เขาต้มในน้ำเนี้ย สัก 4-5 นาทีแล้วก็เป็นอันเสร็จนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สุกแล้ว แล้วก็พี่กันก็จะจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ